ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซ้อมอพยพ ซ้อมอพยพ อือ เมื่อกลางวันท่านผู้สาวใช้บอกมาน่ะ เห็นว่าเป็นการเตรียมรับมือในกรณีฉุกเฉินอย่างเช่น มีมอนสเตอร์หลุดเข้ามาในเมืองหอคอย หรือเกิดภัยพิบัติขึ้น จะได้อพยพได้อย่างราบรื่น เห็นว่าจะจัดตามจุดที่กำหนดเอาไว้ คิวพวกเราน่าจัดขึ้นวันพรุ่งนี้ เพราะงั้นพรุ่งนี้พวกเราคงต้องปิดร้าน งั้นเหรอ แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยจัด หรือมีวี่แววว่าจะจัดเลยนะ อยู่ดีๆมาจัดแบบนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ มีอะไรหรือเปล่านะ อยู่ๆก็จับซ้อมอพยพเนี่ยนะ หรือว่ารู้เรื่องที่มิกิแอบเข้ามาแล้ว เลยจัดฉากเพื่อจับกุมมันหรอ ถึงอย่างนั้นก็ดูเป็นการรับมือแบบครึ่งกลางเกินไป ถ้าเป็นแบบนั้นจริง แค่ล้อมร้านนี้เอาไว้แล้ว จับกุมก็พอแล้ว แต่ว่าไปเมื่อกี้น่ะ อะไรหรออะไรหรอ ที่สำคัญมิกิยังไม่ได้ลงมือจริงจังเลยสักนิด เพราะงั้นเรื่องความแตกคงจะแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคิดดูดีๆ การซ้อมอพยพอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ แต่ก็รู้สึกไม่ดีมาสักพักแล้วเหมือนกัน เหมือนเสียวต้นคอแป๊บๆอย่างกับถูกอสุรกายที่เร้นกายเข้ามาในเงากำลังจ้องยังไงอย่างนั้น เพราะงั้น อื้ออื้อเลยเป็นงั้นไปเลยนะสิ ถึงโอกาสที่มิกิจะถูกจับได้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็เถอะ แต่ถึงอย่างนั้นเตรียมแผนสำรองเอาไว้ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ กันไว้ดีกว่าแก้หรอนะ ขณะนี้เกิดภัยพิบัติที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ขณะนี้เกิดภัยพิบัติที่ทำให้แผ่นดินไหวอย่างรุนแรง บ้านเรือนบางส่วนพังทลายลงแล้ว มีความเสี่ยงที่บ้านเรือนหลังอื่นจะพังทลายตาม ขอให้ทุกท่านเคลื่อนย้ายไปยังชั้นที่หนึ่งของหอคอยโดยเร็ว กรุณาอย่าแตกแถว วิ่งหรือผลัก ชั้นที่หนึ่งของหอคอยได้เตรียมพร้อมในการรับรองทุกท่านไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการฝึกซ้อมอพยพนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือท่านจงไปหอคอย เลยขอเลี้ยงอาหารเช้าทุกคนแทนคำขอบคุณนะคะ เชิญทานได้เต็มที่เลยค่ะ โว้วเย้ ไม่ได้กินอาหารฝีมือท่านทูตมานานแล้วนะเนี่ย อยากกินอาหารฝีมือท่านผู้สาวใช้แล้วสิ อืออือใช่เลยหือโอ้ มีเด็กแบบนั้นด้วยเหรอ มองอะไรนักหนา มิกิไม่สนใจผู้ชายโสโครกวันนั้นหรอกนะ ถ้าที่นี่เป็นอาณาจักรปีศาจมิกิคงจับข้าทิ้งไปหมดแล้ว อะ ขอโทษนะคะ ทำอะไรลงไปน่ะ ถ้าร่างกายเด็กคนนั้นเกิดแผลไหม้ขึ้นมาจะทำยังไง ขอโทษนะคะ ดิฉันจะเตรียมชุดให้เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ โชคดีที่ไม่ลวกด้วย แค่เปื้อนเสื้อผ้านิดหน่อยเองค่ะ ด้วยเกียรติของผู้สาวใช้พวกเราไม่อาจปล่อยให้เป็นอย่างนั้นได้หรอกค่ะ ต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปื้อนแล้วนำชุดมาซักก่อน เดี๋ยวพวกเราจะมาขอโทษอีกครั้งนะคะ คนที่มาด้วยไปทานก่อนได้เลยนะคะ ถ้าไม่รีบซัก เดี๋ยวเสื้อของเด็กคนนี้จะเปื้อนคราบเอา ซิลิก้าจังอย่างที่ท่านพูดบอกนั่นแหละ ไปกินก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วจะไปหานะ อ่ะเออได้เลย วางใจเถอะดิฉันไม่ได้จะให้เปลี่ยนชุดตรงนี้หรอกค่ะ มีสถานที่สำหรับเปลี่ยนชุดอยู่แล้วล่ะค่ะ ตามมาได้เลย ขึ้นไปข้างบนกัน ใครจะไปคิดว่าจะได้ขึ้นมาที่ชั้นสองของหอคอยกันล่ะ ลัคกี้ เออสสาวสวยคนนี้มาอะไรกัน ทั้งสวยแถมยังน่ารักน่ารักสุดๆ อรุณสวัสดิ์ค่ะรองหัวหน้า มาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย ว่างพอดีเลยว่าจะลงไปดูสถานการณ์ที่ชั้นที่หนึ่งเลยนะ แล้วเธอล่ะ พวกเราทำเสื้อผ้าของคุณหนูคนนี้เปื้อนโดยที่ไม่ตั้งใจ เลยกำลังพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนำชุดไปซักนะคะทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหม ถึงได้สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนที่ให้ความร่วมมือกับเราแบบนี้ คิดจะทำลายชื่อเสียงของท่านจอมเวทหอคอยหรือไงกัน ให้ตายสิ ขขอโทษค่ะ ถ้างั้นไอฮิตผู้นี้จะนำทางมาเองค่ะ ไปนำชุดที่แขกต้องใช้เปลี่ยนมาเถอะ ขอบคุณค่ะ รองหัวหน้า ถ้างั้นดิฉันขอไปหยิบชุดก่อนนะคะ ขออภัยแทนเหล่าผู้สาวใช้ที่เสียมารยาทด้วยนะคะ จากนี้ดิฉันไอฮีทจะรับช่วงต่อนำทางให้ท่านเองค่ะ โอเคค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ ไม่นึกเลยว่าจะมีผู้หญิงสวยๆแบบนี้ในหอคอยด้วย ถึงจะตั้งใจมาตรวจสอบเรื่องของท่านซีก็เถอะ แต่ที่นี่มีแต่คนหน้าตาสวยน่ารักทั้งนั้น มิกิฟินสุดๆไปเลยค่ะ ดีจริงๆที่มาหอคอยยักษ์นี่ เสร็จภารกิจเมื่อไหร่ พาไอฮิตจังกลับไปด้วยเลยแล้วกัน ต้องทำให้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมิกิซะแล้วล่ะแบบนี้ เสร็จแน่ เอาแบบนั้นเร็วแล้วกัน ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ห้องที่ว่างอยู่ก็มีแค่ห้องโถงเท่านั้น ระหว่างที่รอชุด เชิญพักผ่อนได้ตามสบายเลยนะคะ ถ้าชุดสลับเปลี่ยนมาถึงเมื่อไหร่ ดิฉันจะช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าและนำไปซักให้อีกนะคะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ แค่นี้มิกิก็ได้รับการดูแลจากท่านจอมเวทหอคอยมามากแล้ว จะให้รอที่ไหนหรือนานแค่ไหนก็ได้อยู่แล้วล่ะ ขอบคุณในความเมตตานะคะ ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันเปิดไฟให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถึงจะมืดจนมองไม่เห็นด้านใน แต่ก็เป็นห้องที่ใหญ่จริงๆหือสวัสดี ไม่สิ เช้าแบบนี้คงต้องพูดว่าอรุณสวัสดิ์สินะ มิกิซัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอคอยยักษ์